ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับ Blueberry Pupberry หรือว่าตัวสุนัขตัวสีฟ้านั่นแหละนะครับ ก็วิธีการรับนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนจอย ตัว map ตามชื่อคลิปเลยนะครับ คือผมก็จำไม่ได้แหละว่าชื่อ map มันชื่ออะไรนะ หรือว่าให้ทุกคนกดเข้า link ตัว map นะครับ หลังจากที่ทุกคนเข้ามาแล้วให้ทุกคนเดินมาตรงจุดตรงนี้นะครับ จุดที่มีคนอยู่เยอะๆเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวม้าหมุนอยู่นะครับ ให้เรานะครับทำการกด E เพื่อถ่ายรูปนะ ก็ มันจะลำบากอยู่นะครับ ถ้าเกิดเรานั้นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีคนเล่นเยอะๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ให้กด E เพื่อถ่ายรูปเลยนะ โอเคนะครับ เมื่อเราถ่ายรูปแล้วเนี่ย เราก็จะได้ตัวของฟรีมานะครับ ก็วิธีการรับของฟรีก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ง่ายมากๆเลย ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจ แล้วก็กดซื้อกางเกงด้วยสำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้ละครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย